คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เป็นวันคนไร้บ้านสากลนะครับก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ทำให้เรานั้นได้กลับมาทบทวนสถานการณ์คนไร้บ้านที่มีอยู่ในบ้านเรามากยิ่งขึ้นนะครับโดยถ้าเรามาดูตัวเลขของคนไร้บ้านในปัจจุบันรวมถึงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับตัวเลขอาจจะไม่ได้ขยับมากขึ้นมากนักนะครับแต่ถ้าเรามาดูในส่วนของช่วงอายุครับของคนไร้บ้านหน้าใหม่ที่เพิ่มมากขึ้นน่าตกใจครับว่าเป็นในกลุ่มของผู้สูงอายุโดยเฉพาะคนที่ตกงานนั้นเสี่ยงนะครับว่าจะไร้บ้านมากยิ่งขึ้นด้วยซึ่งในอนาคตนะครับจำนวนของผู้สูงอายุครับจากเดิม สิบสอง ล้านเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นเป็น ยี่สิบ ล้านคนในกลุ่มนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับถ้าเกิดว่าใครที่ตกงานและไม่สามารถจะ upskill reskill ให้สามารถทำงานเลี้ยงดูตัวเองต่อไปได้ก็อาจจะกลายเป็นคนไร้บ้านในช่วงสูงวัยซึ่งนิยามนี้นะครับนักวิชาการเขาเรียกสถานการณ์นี้ว่าอาจจะเป็นการสูงวัยไร้เงินไร้งานแล้วก็ไร้บ้านด้วยนะครับ เวลานี้ประเทศไทยมีคนไร้บ้านอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน คนนะครับและในจำนวนนี้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นคนที่ไร้บ้านสูงวัยและมีปัญหาสุขภาพจิตด้วยนะครับและในอนาคตมีการคาดการณ์กันด้วยนะครับว่าจำนวนของคนไร้บ้านก็จะเพิ่มขึ้นไปแตะอยู่ที่ หกพัน คนไม่อยากจะคิดเลยนะครับคุณผู้ชมว่าภาพอนาคตสังคมไทยจะเป็นอย่างไรหากไทยนั้นยังไม่มีระบบสวัสดิการที่รองรับสูงวัยที่ดีเพียงพอครับ คุณบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลนะครับลงพื้นที่ไปบริเวณของตอกสาเกนะครับก็พบว่าคนไร้บ้านจำนวนมากครับมาขายของแบกะดินมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้สูงวัยนะครับ ผู้จัดการมูลนิธิอิสรชนยืนยันเลยนะครับว่านี่เป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงในส่วนของผู้สูงวัยตกงานและหลายเคสนั้นก็กำลังเสี่ยงอยู่ในภาวะไร้บ้านครับ
จุดที่นุ่นยืนอยู่คือสนามหลวงค่ะ ด้านหนึ่งคือแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติและคนไทย แต่ว่าอีกด้านหนึ่งตลอดทั้งถนนสายนี้นะคะ ก็จะเห็นคนไร้บ้านที่นั่งอยู่เป็นจำนวนมากและส่วนใหญ่เป็นคนสูงวัยด้วยค่ะ ถ้าดูจากสถานการณ์ในอดีตเนาะจนถึงวันนี้เนี่ยมันรุนแรงขึ้นไหมคะ โดยเฉพาะคนสูงวัยที่ไร้บ้านเนี่ยเพิ่มขึ้นไหมบริเวณนี้
จริงๆมันเป็นสังคมผู้สูงอายุที่มันเป็นสังคมผู้สูงอายุที่อยู่เดี่ยวกันมากขึ้นแหละการเตรียมพร้อมในสังคมผู้สูงอายุเรายังไม่มีอะไรรองรับเลยค่ะมันก็เลยทำให้ภาพของผู้สูงอายุออกมาอยู่ในถนนเพิ่มมากขึ้นเราเรียกว่าวัยเกษียณตอนอายุสี่สิบ
ก็ไม่อยากอยู่บ้าน อยากได้เงินมั่งอะไรมั่ง
ก็อยากมีเงินเอาไปใช้จ่ายตอนตอนแก่ตอนเฒ่านะคะ
ทำงานอะไรตอนนี้
ตอนนี้เลี้ยงหลานอยู่สองคนนะคะ
ไม่ได้มีงานอื่น
ไม่มีเลยค่ะ
หกร้อยฉันก็ประหยัดหน่อยนึงก็มาเอาข้าวแจกกินแล้วก็ประหยัดประหยัดตังค์ได้อีกเยอะ ไม่ค่อยได้ซื้อข้าวมันแพง
ไม่ได้อยู่ตรงนี้แค่นี้นะ รอบสนามหลวงหรือตรงราชดำเนินเนี่ยประมาณ สองสามพันคนนะ เยอะมาก ถ้ารัฐบาลไม่ดูแล ผมว่าแจกทั้งชีวิตก็ยังไม่หมดเลย จริงๆนะครับ ฝากไว้ด้วยฮะ
เรียกว่าการขายของแบกกะดินขายของราคาถูกเอาพระไปรับพระมาขายอะไรเงี้ย
อืม ขายได้เหรอพี่แล้วขับของแบบนี้ขายกับใครอ่ะ
ชาวต่างชาติแบบ backpack ที่นอนข้าวสารนอนวัดโพนอนอะไรแบบเนี้ยเขาก็ชอบมาเดินนะ
อืม
เขารู้สึกว่ามันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่มันแบบของบางอย่างมันไม่เคยเห็นไม่มีอะไรเงี้ย
คือคนที่มาขายของเป็นสูงวัยเยอะมากๆกลุ่มเนี้ยถือว่าเป็นคนไร้บ้านหรือเสี่ยงด้วยไหมคะทำไมเขาถึงมาแบกกระดินตรงเนี้ย
คนอายุสี่สิบเนี่ยเกษียณหรือถูกไล่ออกจากงานหรือตกงานภาวะตกงานในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันก็จะมีภาวะที่ทำให้แบบว่าเขาเข้าสู่งานไม่ได้แหละ มันก็เหมือนหารายได้ไปวันๆ ก็จะเริ่มสตาร์ทด้วยการอ่ะบางคนเอาของเก่ามาขายบางคนเขาก็จะเรียกเหมือนร่อนของในน้ำหรือว่าเก็บของในถังขยะเขาอาจจะเริ่มด้วยการอ่ะตกงานเดือนนี้แต่พอยังเช่าบ้านเช่าห้องอยู่อะไรเงี้ยแต่เดือนถัดไปถ้ารายได้ไม่พอกับการเช่าห้องเนี่ยเขาก็จะต้องเหมือนจุดสตาร์ทในการออกมาอยู่ถนน
อืมอืม
เพราะบางคนขายขายของไม่ได้เลยวันนี้วันสองวันก็ไม่ได้กลับบ้านก็นอนอยู่กับจุดขายของเลย
อืม
อะไรแบบนี้ค่ะ
ผู้สูงวัยที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและถ้าไร้บ้านมากขึ้นเรื่อยๆภาพที่น่ากังวลของประเทศเราคืออะไรคะ
คือเอาจริงๆเราเราประกาศสังคมผู้สูงอายุมาแล้วแต่เรายังไม่เห็นระบบระบบนะแผนในการดูแลสังคมผู้สูงอายุเลยอย่างเช่นการเตรียมความพร้อมถ้าโลกนี้เอสังคมไทยอยู่สังคมผู้สูงอายุจะทำยังไงผู้สูงอายุอายุยืนมากขึ้นมากขึ้นแต่ภาวะเจ็บป่วยในวัยมีมากขึ้นยังไม่เห็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาสื่อสารการดูแลผู้สูงอายุในครอบครัวทำยังไงผู้สูงอายุติดเตียงรัฐเข้ามา
อืม
support ครอบครัวนั้นยังไง
อืม
หรือแม้แต่สถานสงเคราะห์อะสถานสงเคราะห์ของรัฐเองก็รอคิวเป็นพันอย่างบ้านบางแคอย่างเงี้ยเรายังไม่เห็นการเตรียมความพร้อมอื่นๆเลย
อืม
อ่ะถ้าเราเปรียบเทียบว่าอ่ะเราอยู่ในสังคมสูงอายุปีหน้าสิบล้านคนครึ่งหนึ่งก็คือห้าล้าน
อืม
มีโอกาสอยู่เดี่ยวไม่ได้อยู่คนไม่ได้อยู่กับครอบครัวหรือไม่ก็อยู่ตัวคนเดียวอะไรเงี้ย แล้วในห้าล้าน สองจุดห้า ล้านก็อาจจะเป็นคนป่วยทางจิตทางสมองถูกทอดทิ้งและเดินอยู่ข้างถนนเพราะฉะนั้นตัวเลขมันจะขึ้นเหมือนเอฟเฟกต์ของสึนามิเลยถ้าเรายังไม่เตรียมความพร้อมใดๆ
ก็จะเห็นว่ากลุ่มของผู้สูงอายุนะครับเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะไร้บ้านมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดว่าไม่ได้รับโอกาสในเรื่องของการทำงานหลังจากนี้นะครับซึ่งข้อเสนอหนึ่งที่สำคัญก็คือ การเตรียมความพร้อมครับในเรื่องของระบบสาธารณสุขโครงสร้างพื้นฐานและการส่งเสริมให้คนสูงวัยนั้นมีศักยภาพในการทำงานครับเรื่องนี้ก็ไปสอดคล้องกับข้อเสนอของนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์นะครับที่มองว่าไทยนั้นจำเป็นครับที่จะต้องยกระดับสูงวัยนั้นให้กลับเข้ามาทำงานได้นานขึ้นและที่สำคัญก็คือต้องเก่งขึ้นด้วยนะครับรวมไปถึงการสนับสนุนในเรื่องของการออมเพื่อไม่ให้เกิดภาวะที่เรียกกันว่าแก่ก่อนรวยนะครับโดยจะต้องมุ่งเน้นนะครับไปที่ห้ากลุ่มด้วยกันนะครับมีกลุ่มอะไรบ้างมีในส่วนของภาคเกษตรนะครับแรงงานอิสระผู้ประกอบการแรงงานในระบบและการสนับสนุนนะครับให้มีระบบในการจ้างงานผู้สูงอายุให้กลับมาทำงานใหม่ด้วยนะครับด้วยมาตรการทางกฎหมายและภาษีครับ
นะหลักการเดียวกันเลยคือการดึงเอาผู้สูงอายุให้กลับเข้ามาทำงานให้ได้เก่งขึ้นนานขึ้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราพบว่าแรงงานออกจากในระบบเร็วและแรงงานในระบบต้องยอมรับก่อนว่าเป็นแรงงานที่ได้ค่าตอบแทนที่ดีที่สุดมีสิทธิและสวัสดิการที่ดีที่สุดถ้าออกมาก่อนมันทำให้ความเปราะบางมันเกิดขึ้นตั้งแต่กลุ่มก่อนที่จะเป็นผู้สูงวัยด้วยซ้ำรวมทั้งทำอย่างไรให้มีระบบ re-employment นะครับก็คือการที่จะจ้างผู้สูงอายุกลับมาทำงานอีกนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนในระบบที่อยากให้เกิดขึ้นท้ายที่สุดบางทีพอออกจากงานในระบบแล้วนะครับก็ออกมาทำงานอิสระที่เป็นเชื่อมโยงกับธุรกิจพวกแพลตฟอร์มหรือธุรกิจที่เป็นฟรีแลนซ์กับบริษัทต่างๆนะครับเช่นขับรถนะครับ แท็กซี่นะครับส่งอาหารนะครับหรือแม้แต่การทำกิจกรรมฟรีแลนซ์ให้กับ ธุรกิจใหญ่ๆต่างๆซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าสิ่งสำคัญก็คือมันคงต้องมีการเพิ่มอำนาจต่อรองให้เขานะครับต้องคุยเรื่องของสิทธิสวัสดิการทำยังไงให้เขาสามารถที่จะได้รับค่าตอบแทนที่มันเหมาะสมและมีตลาดที่มันใหญ่พอที่จะรองรับ ผู้สูงอายุ แบบนี้สุดท้ายจะเป็นการปรับกฎระเบียบต่างๆนะครับที่จะเอื้ออำนวยทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถ ทำงานได้อย่างยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับเช่นพวกค่าจ้างรายชั่วโมงนะครับค่าตอบแทน ผู้สูงอายุนะครับเช่นเรื่องของการลดหย่อนภาษีที่จะสนับสนุนให้ผู้สูงอายุสามารถมีงานทำในระบบได้พวกนี้จะมีกฎระเบียบกฎหมายเต็มไปหมดเลยที่เราสามารถที่จะดึงเอามาได้ ภาครัฐก็ต้องมีการสนับสนุนให้มันเกิดการแข่งขันให้โอกาสสร้าง skill นะครับกองทุนของผู้สูงอายุก็ดีกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการก็ดีก็ต้องเข้ามาเติมนะครับให้แหล่งทุนที่จะทำให้ผู้สูงอายุสามารถที่จะเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการได้นะครับรวมทั้งการมีแพลตฟอร์มเชื่อมโยงอาชีพงานต่างๆนะครับโอกาสงานต่างๆนะครับเพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถที่จะเลือกอาชีพอิสระมาทำได้
เราลองขยับมาดูภาพรวมของสถานการณ์คนไร้บ้านในบ้านเรากันบ้างนะครับมีการสำรวจกันเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าจำนวนของคนไร้บ้านนั้นพุ่งสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับคุณผู้ชมหรือว่าในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่สอดคล้องกับหลายหน่วยงานนะครับที่ย้ำกันว่าในช่วงนั้นเนี่ยมีคนตกงานแล้วก็ขาดรายได้เฉียบพลันนะครับทำให้คนเปราะบางจำนวนมากต้องกลายเป็นคนไร้บ้านมากขึ้นพอมีจำนวนนี้นะครับในการสำรวจปีที่ผ่านมาก็พบว่าจำนวนของคนไร้บ้านนั้นมีแนวโน้มที่ลดลงครับซึ่งอาจจะสัมพันธ์กับการทำงานขับเคลื่อนและก็การแก้ปัญหาของหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับลองขยับมาดูข้อมูลนะครับที่ลงลึกไปในรายละเอียดของคนไร้บ้านอีกครั้งหนึ่งก็จะพบได้ชัดเจนเลยนะครับว่าจำนวนของคนที่กลายมาเป็นคนไร้บ้านส่วนใหญ่เนี่ยครับการศึกษาเนี่ยไม่สูงนะครับอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวไร้บ้านหน้าใหม่ไม่เกินสองปีอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีปัญหาสถานะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในวัยทำงาน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีปัญหาสุขภาพอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จากข้อมูลที่ได้เห็นไปเมื่อครู่นะครับก็จะทำให้เราเห็นได้เลยนะครับว่าการเฝ้าระวังที่น่าสนใจและจับตาหลังจากนี้นะครับก็มีหลายเรื่องด้วยกันนะครับโดยเฉพาะการป้องกันไม่ให้มีการเกิดคนไร้บ้านหน้าใหม่โดยเฉพาะสูงวัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงการดูแลพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไร้บ้านในทุกมิตินะครับขณะที่หลายหน่วยงานครับคุณผู้ชมที่ผ่านมาก็มีความพยายามนะครับที่จะทำงานในเรื่องนี้ร่วมกันในฐานะภาคีหุ้นส่วนครับโดยเฉพาะเรื่องของที่อยู่อาศัยครับ คุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศงานหุ้นส่วนความร่วมมือเพื่อคนไร้บ้านจากการตั้งหลักสู่ความมั่นคงนะครับเนื่องในโอกาสสัปดาห์วันที่อยู่อาศัยโลกที่ผ่านมาหลายหน่วยงานที่กำลังทำเรื่องนี้อยู่ครับพยายามที่จะนำเสนอรูปธรรมที่กำลังขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.มีโครงการแจงนับคนไร้บ้านสำรวจจำนวนคนไร้บ้านความต้องการและสภาพปัญหาของคนไร้บ้านทั่วประเทศนะครับเพื่อที่จะหาแนวทางในการแก้ปัญหาครอบคลุมทุกมิติการจัดจุดบริการในพื้นที่สาธารณะเพื่อการสร้างการเข้าถึงได้ง่ายขึ้นและการเสริมศักยภาพคนไร้บ้านให้เข้าถึงการมีที่อยู่อาศัยมีอาชีพตลอดจนสามารถเข้าถึงสวัสดิการและการใช้ชีวิตตามปกติได้อย่างมั่นคงครับ ขณะที่มูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยก็มีแนวคิดเปลี่ยนจาก House เป็น Home นะครับจัดทำศูนย์พักและที่อยู่อาศัยเพื่อคนไร้บ้านและกลุ่มเปราะบางควบคู่กับการส่งเสริมให้มีงานมีรายได้ส่วนสสสครับก็กำลังทำโครงการที่อยู่อาศัยคนละครึ่งและพัฒนาระบบศูนย์พักคนไร้บ้านพัฒนาระบบจุดประสานงานคนไร้บ้านหรือจุด drop in สนับสนุนสวัสดิการและบริการทางสังคมรวมถึงสุขภาพและอาชีพนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและอีกหลายหน่วยงานครับที่กำลังพยายามทำงานร่วมกันขับเคลื่อนและวางแผนแนวทางในการพัฒนาชีวิตคนไร้บ้านในทุกมิติโดยเฉพาะปัจจัยเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจที่ผลักให้กลายมาเป็นคนไร้บ้านนะครับโดยหลายโครงการก็เดินหน้าไปแล้วและยังมีรูปธรรมล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้นกับโครงการพัฒนาพื้นที่ประปาแม้นศรีเป็นบ้านอิ่มใจครับเพื่อรองรับคนไร้บ้านที่ต้องได้รับการช่วยเหลือโดยตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะแล้วเสร็จในช่วงกลางปีหน้าครับ
ซึ่งในปีงาน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับได้จัดได้มีงบประมาณที่จะดำเนินการปรับปรุงอาคารสามชั้นตรงประปาแม้นศรีนะครับสิบห้าล้านกว่าบาทนะครับตอนนี้เราก็เช่าที่แปลงนั้นมาจากทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เรียบร้อย ตอนนี้มีงบประมาณที่ดำเนินการซึ่งเราต้องไปดำเนินการกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างตามพรบจัดซื้อจัดจ้างนะครับคาดว่าถ้าไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆนะประมาณเมษาพฤษภานี่พี่น้องคนไร้บ้านก็น่าจะได้เข้าไปพักอาศัยซึ่งจะรองรับได้ประมาณสักสองร้อยคนจริงๆแล้วเราจะมีที่เดียวนะครับเราคนไร้บ้านเป็นฉุกเฉินเราจะมีที่แมนสีที่เดียวหลังจากนั้นเนี่ยเราอาจจะกทมเองก็จะมีห้องเช่าราคาถูกสำหรับคนไร้บ้านที่ไปทำงานมีงานทำนะครับเป็นนโยบายเพราะว่าอาจจะมาเช่าห้องราคาถูกของเราเองเนี่ยให้คนไร้บ้านท่านอาจจะเช่าอยู่ครับถือว่าเป็นกระบวนการหนึ่งที่พยายามสร้างโอกาสให้เขา
คือเราพูดถึงเรื่อง พี่น้องคนไร้บ้านบางทีเนี่ยเขาเขามีปัญหาในเรื่องของ ที่อยู่อาศัยแต่ว่าการคือมันมันเหมือนกับบางทีเขารู้สึกว่าเวลาอยู่กับ ครอบครัวหรืออยู่อะไรที่เขาอยู่แล้วมันไม่สบายใจเนี่ยเขาก็ออกมามันอาจจะเจอเงื่อนไขหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพเรื่องถูกกดดันเลยผลักให้เขาหลุดออกมาเป็นคนไร้บ้านแต่สิ่งที่เราพยายามไปทำให้เขาเนี่ยคือให้เขากลับกลับขึ้นมาให้เขารู้สึกว่าการสร้าง ครอบครัวของเขาหรือที่อยู่อาศัยมันต้องสร้างจากตัวเขาที่เขารู้สึกว่ามันรู้สึกปลอดภัยซึ่งเราทำเนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำพื้นที่ปลอดภัยสำหรับพี่น้องคนไร้บ้านที่อยากลุกขึ้นมาตั้งหลักชีวิตใหม่อะไรเงี้ยครับซึ่งศูนย์พักหรือว่าจะเป็นรูปแบบที่อยู่อาศัยที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันอยู่แล้วมันมี ศักดิ์ศรีมันมีความสุขแล้วมันสามารถให้เขานึกถึงอนาคตตัวเองได้